ตัวอย่าง คำอปโลกน์เผดียงสงฆ์ สำหรับอุปสัมปทาเปกเดี่ยว นาคชื่อถาวระ อุปัชฌาย์ชื่อสุจิตตะ ว่าดังนี้ อิธานิโคพันเต อยังทาวโรนามะสามเนโร มะมะอุปสัมปทาเปโค อุปสัมปทังอากังขมาโนสังฆังยาจติอหังสัพพมิมังสังฆังอเชสามิ สาธุพันเตสัพโพยังสังโฆ อิมังทาวรังนามะสามเนรัง อันตรายิเกธัมเมปุจิตวา ตัทธะปตะกัลลตังยตวา ยติจตเทนะกัมเมนะอกุเปนะทานาระเหนะอุปสัมปาเทมอาติ กัมมสันนิธานังกโร ตุ ต่อไปเป็นกรรมวาจาสมมติตน เพื่อสอบถาม อันตรายิกธรรม สุนาตุเมพันเตสังโฆ อยังทาวโร อายสมโตสุจิตสสะอุปสัมปทาเปโค ยะทิสังคสะปตะกลัง อหังทาวรัง อันตรายิเกธัมเมปุจชัยยัง ต่อไปเป็นคำสวดถามอันตรายิกธรรม สุนาสิทาวระอยันเตสัจกาโลภูตกาโล ยังชาตังตังปุจฉามิ สันตังอัตถิติวัตพัง อสันตังนัตถิติวัตพัง สันติเตเอวรูปา อาพาทา กุฏทัง ขันโด กิลาโส โสโส อปมาโร มนุสโสสิ ปุริโสสิ ปุชิตโสสิ อนะโนสิ นสิราชพโต อนุญญาโตสิมาตาปิตุหิ ปริปุณณวีสติวัตโสสิ ปริปุณนันเตปัตตะจีวรัง กินนาโมสิ โกนามะเตอุปัชฌายโย